สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ มีเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่ อุ๊ย เอามาสององค์เดียว เริ่มกันที่พระสมเด็จนะคะ นี่ที่เขียนว่าด้านหลังผู้ใดหมิ่นจงวิบัตินะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เนื้อผิวก็ประมาณนี้เลยนะคะ สมเด็จรายการที่สองนะคะ เช้านี้นะคะ มีกล้องส่องให้ดูให้ชมนะคะ องค์ที่สามนะคะ สมเด็จหลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ รายการที่ห้าเป็นเหรียญป่าพ่อนะคะ เหรียญเนี่ยค่ะ ชื่อเหรียญป่าพ่อนะคะ ด้านหลังคนขี่ช้างนะคะ เป็นรายการที่ห้า รายการที่หกนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีฝั่งตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ ด้านหลังเป็นยันดวงนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณนะคะ รายการที่แปดนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ เหรียญพระยืน รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปีสองสี่หกหกนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหมือนพระฤาษีนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผิวนะคะ ด้านหลังเป็นพระสุพรรณรังสีปีสองห้าสองหนึ่งที่ระลึกในงานปู่ ในงานฝังลูกนิมิตวัดปากแรดนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระหลวงพ่อเต๋คงทองนะคะ วัดสามงาม ด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญเสมาพิมพ์เล็กนะคะ หลวงปู่ศิลาที่ระลึกฉลองกุฏิธรรมอุทยานนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญเสมาไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระผงดวงเศรษฐีนะคะ หลวงปู่ศิลารุ่นหนึ่งวัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้จะมีคราบรักนะคะ มีคราบรักปิดทองแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นเหมือนคราบกู่คราบเก่าติดมาด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ นี่ส่องให้ดูให้ชมนะคะ มีหน้ามีตายิ้มแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ นี่ดูเนื้อผิวดูความเก่านะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ นี่องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระกล่องที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญเนื้อน่าจะเหมือนไม่ใช่เงินนะ แต่น่าจะเป็นกะไหล่นะคะ องค์นี้ ปีสองห้าสองหนึ่งด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองเป็นคุณแผนพายคู่พิมพ์เล็กนะคะ แขนอ่อนนะคะ องค์นี้นะคะ อืม เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ รุ่นถิ่นกำเนิดปีสองสี่สามสอง อุ้ย <coughs> เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ หลวงปู่แหวน รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปีสองห้าสามสองนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะคะ เหรียญหลวงพ่อมุมนะคะ เหรียญสวยนะคะ นี่เหรียญสวยเหรียญคมนะคะ ด้านหลังจะเขียนปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ อายุแปดสิบเก้าปีนะคะ เหรียญหลวงพ่อมุมจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หน้าโดเรมอนรูปหล่อแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นหล่อหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้หน้าพิมพ์สวยนะคะ นี่จมูกไม่มีเขาเรียกว่าเหมือนรอยคาดนะคะ <coughs> รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะ หน้าสวยนะคะ องค์นี้จมูกเนี่ย จมูกไม่มีตำหนินะคะพี่ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนอาจารย์ทิมด้านหลังเป็นสถูปนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญฉลุนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพุทโธน้อยนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระ ผงสุพรรณด้านหลังมีรอยนิ้วมือกดนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ เอ้ย รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นทรงเหมือนฤาษีนะคะ ถือดอกบัวนะคะ มีรูปประคำแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ทรงเตารีดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ มีรอยจานด้านหลังมีปิดทอง ใส่ผ้าจีวรนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นล็อกเก็ตนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อแดงนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระครูรุ่งวัดท่ากระบือ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญพระผงดวงเศรษฐีนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนี่จะเป็นเหมือน กดรอยหลวงปู่ทวดไว้นะคะ สี่สิบสี่เป็นเหรียญเสมานะคะ ไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะคะ หลวงพ่อรวยโรงยานะคะ สี่สิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สี่สิบหกเป็นพระมเหสวนนะคะ สี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ สุสานไตรรักษ์ จังหวัดลำปาง ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ปีหนึ่งเจ็ด รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นพระเหรียญจอบนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ รายการสุดท้าย เป็นหลวงพ่อกันนะคะ ปีสองสี่หกเก้านะคะ องค์นี้ แล้วก็วันนี้นะคะ น้องมีรายการพิเศษมาแบ่งปันนะคะ ได้รูปหล่อสวยๆนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ พิมพ์ ไม่รู้พิมพ์อะไร เดี๋ยวลองดูนะคะพี่ๆ ได้มาไม่กี่องค์เองนะ นี่ห่อเก็บผิวให้เรียบร้อยเลย น้องเปิดแบ่งปันนะคะ ชุดรายการพิเศษนะคะ ที่ราคา สามร้อยบาทนะคะ นี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิม ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ เป็นรายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองส่องให้ดูด้วย นี่นะคะ ใต้ฐานจะมีเขียนตัวยันนะคะ เป็นรอยจานนะคะ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ สังกติเหรอ นี่นะคะ ก็มีเขียนนะคะ หน้าประมาณนี้เลยนะคะ เป็นนี่รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ ราคา สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ อันนี้จะออกเป็นเนื้อผิวเหมือนเนื้อผิวสีอัลปาก้านะคะ เป็นรายการพิเศษรายการที่สองนะคะ ราคา สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ องค์นี้ราคา สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ด้านหลังจะมีต่อโค้ดหมูนะคะ หนึ่งตัวแบบนี้นะคะ เป็นหมูเต็มตัว อ้วนๆกลมๆนะคะ ด้านหลังนี่ เป็นรายการพิเศษรายการที่สามนะคะ ราคา สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญกระท้าวเวสสุวรรณนะคะ รายการนี้นะคะน้องเปิดที่ราคา สี่ร้อย บาทนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี สองห้าสองหนึ่ง กับท้าวเวสสุวรรณวัดโคสิตารามนะคะ นี่ชุดนี้นะคะเลี่ยมมาแบบสวยๆนะคะ งานนี้สวยเลยนะ ราคา สี่ร้อย บาทนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ นี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ดูพิมพ์ดูความสวยนะคะ เปิดแบ่งปันที่ สามร้อย บาทนะคะ เป็น เป็นรายการพิเศษรายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบ องค์นี้ก็ สามร้อย บาทเหมือนกันนะคะ รายการพิเศษรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ นี่สามองค์ได้สามองค์เลยนะ เป็นชุดสามองค์นะคะ พระปิดตานะคะ ชุดนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ ชุดนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ เป็นชุดพระปิดตาสามองค์นะคะ เลี่ยมกันน้ำเก็บผิวสวยๆเลยแบบนี้นะคะ รายการพิเศษรายการสุดท้ายนะคะ พี่ๆเป็นพระ หลวงปู่ทวดนะคะ นี่เนื้อว่านนะคะ มีเหมือนฉลับตรงนี้ด้วยนะ เนี่ย เหมือนอ๋อเป็นรอยเหมือนฝังตะกรุดไว้ด้านในนะคะ นี่เนื้อผิวสวยนะคะ หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เป็นรายการพิเศษรายการที่แปดราคา สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ